จากวัดศรีบุญเรืองไปถึงตะวันนาได้นะครับผ่านบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิ น้อมจิตทางเดินสกายวอล์กเปิดแล้วจาก วัดศรีบุญเรืองแฟลตคลองจันทน์ ทดสอบเดินวันแรก เขาเปิดหลายวันแล้วล่ะแต่เราเพิ่งจะลอง นางแบบประจำท้องถิ่น
29ค่ะ
นิด้า
บอกว่าวันที่9
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไป วัดศรีบุญเรืองท่าเรือ ไปคลองแสนแสบประตูน้ำได้ ไปรษณีย์คลองจันทน์ที่ผมมาส่ง ภาพวาดให้ลูกค้าทั่วประเทศก็มาส่งตรงนี้ประจำ